วิธีการสร้าง Reservation ทั่วไปในระบบ HotelTime สามารถทำได้ง่ายๆ 2 วิธีด้วยกันค่ะ วิธีที่ 1 บันทึกฟังก์ชัน Create New Reservation เก็บไว้ที่เมนูโปรดของท่าน หรือวิธีที่ 2 คลิกที่ช่องว่างหน้า Room Plan ได้เลยค่ะ เมื่อคลิกแล้วระบบจะนำท่านสู่ขั้นตอนที่ 1 ของการสร้าง Reservation ขั้นตอนนี้คุณสามารถระบุวันที่เข้าพัก Arrival และ Departure หรือระบุเพียงวัน Arrival และใส่จำนวนคืน ระบบจะคำนวณวัน Departure ให้ท่านโดยอัตโนมัติ เลือกประเภทห้องพัก ท่านสามารถเลือก Meal Plan เช่น Room Only Room with Breakfast ข้อมูลด้านล่างณขณะนี้จะเป็น Rate Code ที่ท่านสามารถใช้ได้ตามกฎเกณฑ์ของ Reservation ที่ท่านกำหนด HotelTime สามารถทำงานได้แบบ Dual Currency หากสาขาในกลุ่มโรงแรมของท่านใช้สกุลเงินที่แตกต่างกัน และท่านสามารถกำหนด Rate Code เฉพาะสกุลเงินได้อีกด้วย วันนี้เราจะมาลองสร้าง Reservation ใหม่ โดยใช้ Bar Rate Code กันค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ระบบให้ท่านตรวจทานและแก้ไขความถูกต้องของ Reservation นี้ ที่สำคัญที่สุดของขั้นตอนนี้คือการเลือก Reservation Owner โดยแบ่งประเภทเป็นบุคคลทั่วไป บริษัท วันนี้เราจะเลือกบุคคลทั่วไปค่ะ ท่านสามารถค้นประวัติลูกค้าใน Database ก่อน โดยระบุนามสกุล และกดไอคอนแว่นขยาย เราจะเห็นว่าแขกท่านนี้เคยมีประวัติแล้ว เราสามารถเลือกข้อมูลเดิมได้เลย ทั้งนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการมี Duplicate Profile และการรายงาน Guest History ที่แม่นยำมากขึ้น ข้อมูล Parameter of Reservation เหล่านี้มักจะผูกกับ Rate Code ที่ท่านเลือกไว้อยู่แล้ว หากมีความจำเป็นต้องแก้ไขข้อมูลใดก็สามารถทำได้จากขั้นตอนนี้ค่ะ สุดท้ายคือการใส่ข้อมูลจำนวนแขกผู้เข้าพักตามช่วงอายุที่ทางโรงแรมกำหนด และยืนยันขั้นตอนการสร้าง Reservation โดยเลือก Create Reservation ใหม่ที่สมบูรณ์ค่ะ